สวัสดีครับ Master of นะครับ อันนี้เพชรสุวรรณโชตินะครับ พอดีว่า ผมมีสองต้นนะ ต้นแรกไม่ค่อยด่างนะครับ แต่ต้นเนี้ย โอเคเลยนะครับ นี่นะครับ มาเต็มๆ ก็ใครที่ตามผมมานะครับ จากใน YouTube นะครับ แล้วก็สงสัยเรื่องการ ทรมานบอนสีนะครับว่า ถ้าเราอดน้ำอดอะไรเขาแล้วเนี่ย เขาจะแตกหน่อ แตกเขี้ยวเยอะจริงหรือเปล่านะครับ ผมมีอยู่หลายคลิปนะ ให้ดูอันนี้ก็ได้นะครับ เพชรสุวรรณโชติอันเนี้ย ผมเอาไว้ ในถุงอบจนน้ำมันแห้งนะ ท่านดู ดินดูใบก้ามปูสิ นี่นะครับ ได้มาสองหน่อ เดี๋ยวผมจะแยกนะครับ เทพๆอย่างนี้เลย นี่หน่อที่หนึ่งนะครับ อันนี้หน่อที่สองนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ใบใหม่ แต่ก็ด่างนะครับ เพชรสุวรรณโชตินะครับ เป็นบอนด่างนะครับ ผมเคยแบ่งต้นเล็ก ไปแล้วนะครับ บ้างนะครับ แต่ว่าเป็นของอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี้เดี๋ยวผมจะแยกหน่อแล้วก็จะผ่านะครับ นี่นะครับ เพชรสุวรรณโชตินะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมุดถ้ำจะหายไปนะครับ แต่ว่า มันอดไม่ได้ครับ ผมมีคลิปมีอะไรโพสต์มาเรื่อยๆนะครับ ติดตามดูได้เลย